สวัสดีนะครับ อยู่กับพิสันนะครับผมคนโคกรถไถทองคำนะครับ ว้าฮ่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 าโอ้ยตายแล้ว ก็แกบังเนี่ยว่า
เล็กๆ
RX 183เฮ้ย
เล็กๆไม่เลย
40ใส่โรตารี่ L50
3 4 3 4
เอ้ย34 3408 DI ใส่โรตารี่50แล้วมันไปไหวได้ยังไงเนี่ย ไปทำอะไรกับรถมา
เปล่าครับ
เฮ้ย โอ้โห <laughs> แล้วทำไมไม่เอา50มาลงไง
อยากลอง
อยากลอง สุดยอดมากแล้วลองแล้วได้ผลด้วยนะ <laughs> โอเค สุดยอดมากบัง
รถเราก็ยังแรงเหมือนกันนะเนี่ย
สุดยอดไปเลย
อยู่ยัง
ฮะ ลุยต่อนะครับ สงสัยอาจจะเป็น <laughs> อาจจะเป็นดินไถด้วยนะครับก็เลย ปั่นง่ายนะครับ มันก็ไปปกตินะครับ อันนี้34 DI อันนี้47นะครับของกำนัน แมน47ก็โรตารี่ตัวเดียวกันนะครับ RX 183นะครับผม ชอบคันไหนนะครับใครตัดสินใจว่า34รุ่น34 36 40ทุกวันนี้ เอ้ย36มันเป็น40ลูก34 34นี่พัฒนามาจากอะไรเนาะผมก็ ยังสงสัยนะ น่า34น่าจะ36 36พัฒนามาจาก34 40พัฒนามาจาก36น่าจะประมาณนี้นะเพราะว่าตัวรถก็พอๆกันนะครับ แต่ว่า47ก็รุ่น45เนาะ45พัฒนามา47 47พัฒนามา50ต่อไป50จะพัฒนาเป็นอะไรก็คอยติดตามรับชมนะครับ อันนี้พอ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมพี่บัง <laughs> ดูจากเสียงแล้วก็ โอ้ ถ้าปั่นแห้งผมว่าสบายเลยนะครับ ปั่นอย่างที่ว่าจะหยอดข้าวโพดเนาะ ผมว่าชิวๆนะครับ แต่ว่า 47 ก็ สบายๆนะครับ หรือว่าท่อไม่ดังก็ ไม่รู้หรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดว่า 34 ใส่ 183 ได้ 47 หรือว่า 50 ผมว่าต้องใส่ ตัว 2 เมตรได้นะครับ <laughs> กำนัน <laughs> ปั่นดิบนะครับอันนี้ไม่ได้ไถนะครับผม โอ้สบายสบายเลย แต่ว่าผมชอบใจ 34 มาก เอาใจผมไปเลยบัง ผมชอบอะไรที่มัน ผีบ้าผีบอนะครับอะไรที่มันเกินตัวแล้วก็อะไรที่คนไม่ชอบลองนะผมชอบอย่างกันนี้นะ <laughs> ถึงว่าคนจะด่าจะว่าก็ ไม่เป็นไรนะครับมัน คือมันทดลองนะเอาง่ายๆ อันไหนที่มันไปได้ก็ ถือว่ายังดีอ่ะ ทนมากนะครับรุ่นนี้นะ 34 DI เป็น รถนั่งขับที่ มีความทนบางคนตามหามากนะครับรุ่น 47 เหมือนกัน47 DI นะครับเขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ บอกว่ามันแข็งแรงเสื้ออะไรมันไม่แตกบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม บางคนก็บอกว่ารถใหม่ๆดีกว่าพัฒนามาจากรุ่นเก่าๆบางคนก็บอกว่ารุ่นเก่าๆดีกว่าทันสมัยกว่า อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโปรดใช้จักรยานด้วยนะ <laughs> แต่ว่าสูบเดียวเนี่ยของเก่าดีเนาะผมถนัดไปสูบเดียวนะครับ อย่าง RT กับ ZT เนี่ย เขาก็บอกว่า RT มันทนกว่า ตามจริงมันก็ซื้ออะไรอะไรมาตัวเดียวกันนะครับอ่าง มันก็คล้ายๆกันแค่มันตอกเลข ZT เป็น RT อันนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ บางคนก็ ET อ่างแดงแต่มันก็มีส่วนนะครับ อ่างแดงนี่เหนียวจริงนะครับถ้าเป็น ET เนาะ ยันมากก็บอกว่าตา รุ่น หน้าเหลี่ยมดีกว่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีมือหนึ่งแกะกล่องมันก็เลย หายากนะครับ มันก็เลยมีราคาแพง มือสองเนี่ยแพงกว่ามือหนึ่งนะครับผม โอ้ยแสบเหลือเกิน ไม่อยากจะนึกถึงถ้าปั่นในหมู่บ้าน ดังกว่าอีโก้งเยอะนะครับ หรือว่าพอๆกับอีโก้งหลายๆคันก็ไม่รู้นะ โอ้ย แซง47นะครับเนี่ยเอ้ยทำไปได้ไงนะครับ ปั่นแซง47เฉยเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ก็รุ่นใหม่ๆเนาะ M Series นะครับ กับอีกขั้นของขุมกำลังรุ่นใหญ่เดี๋ยวจะลองไปขับให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ผมว่าน่าจะ เข้าท่าดีแหละเพราะว่าผมอะไรที่ใหม่ๆนี่ผมชอบมากนะครับ อยากรู้ว่าวิวัฒนาการเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ